จ้าพี่น้องมาแต่ตลาดเนาะจ้ะเนาะได้แนวกินมาหลายอย่างพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อ พุ่นนะ พี่น้องสิพาเข้าครัวก่อน ไปหาเฮ็ดอัน อันนี้กินพี่น้อง ขนมจีนซาวน้ำปลาร้านะคะ ลูกสาวเพิ่นอยากเนาะ ได้มาละขี้นกมาลูกบักใหญ่ พี่น้องจ้า เอามากินกับขนมจีนซาวน้ำปลาร้ากันนะคะ อืม ส่วนใหญ่เราเบิ่งเครื่องกาแฟเราเนาะจ้ะเนาะเฮาก็สิมาเฮ็ดแนวกิน กินสำหรับพี่น้องเลย อ่ะขนมจีนซาวน้ำปลาร้า นี่นะคะ มะละโอ้ลูกใหญ่แห้งเห็นเนาะพี่น้อง อ่า ลูกอย่างใหญ่ เดี๋ยวพักเข้าไว้นี่นะพี่น้องนะ เดี๋ยวเขาสิมาล้างอยู่ นะจ๊ะนะจ๊ะ โอ้หม้อข้าวโอ้ หม้อข้าวบ่ได้ล้างพี่น้องเลย แป๊บนึงนะจ๊ะเด้อ นี่นะคะ อันนี้เอามากินกับขนมจีนซาวน้ำปลาร้า ข้างทาง ออกดอกน้อยเดียวพี่น้อง นะดอกก็ออกน้อยเดียวดอกอัน อย่างนอ เอิ้นดอกอย่างเนาะ เป็นดอกอย่างเนาะพี่น้อง อันนี้ผัก โหระพานะคะ ขึ้นก่อนขึ้นก่อน โอ้ขึ้นช่ายอย่างงามเลยทุกคน นะคะผักชีนะคะทุกคน ตะไคร้ใบมะกรูดที่มาไว้เฮ็ดน้ำยาขนมจีนมื้อนี้ก็สิเอาตะไคร้ใบมะกรูดมา เพื่อว่ามาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนเพราะมื้อนี้เอาแพ็คใหญ่มาเลย นะคะ ผักสาวน้อย มันจะกินนะคะเดี๋ยวเอาเอาออกทีละอย่าง อันนี้ก็ถั่วงงถั่วงอกนะคะสิบบาทได้บักหลายพี่น้อง นะกินกับขนมจีนซาวน้ำปลาร้า ถั่วอย่างงามเลยจ้า บักนาวทุกคนค่ะบักนาวก็มาสามลูกพี่น้องเอ้ยนะคะ นี่เด็สามลูก ต้นหอมผักซีมุเจ้าจ้า แต่อยากป่นเนาะจ้ะเนาะบางในต้นงามงามพี่น้องอวบๆกินกับป่นเนาะจ้ะเนาะบดกินกับป่นเอามาซอยใส่ป่น ใส่ป่นใส่หยังเฮาแซ่บๆเนาะจ้ะ มาวางไว้นี่เนาะบ่มีหม่องวางขออนุญาตล้างมือจักหน่อยเนาะจ้ะ ผักทองอุไรบ่พี่น้อง ผัก ดอกทองอุไรแม่จำได้แล้ว ดอกทองอุไรเออ ที่แรกจำบ่ได้เด้ บัดนี้จำได้แล้วเด้อพี่น้องทองอุไรบัดนี้ <laughs> มาซอยถั่วล้างถั่วซอยก่อน แล้วยำใส่กะละมังนี่นะ ล้างถั่วก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อันดับแรกก็ล้างผักไว้ถ้าไปกินกับขนมจีนซาวน้ำปลาร้ากันจ้ะ เดี๋ยวเราค่อยไปยำเนาะพี่น้อง มาล้างผักใส่กะละมังใส่ผ้าถาดก่อน นะ ล้างผักใส่ถาดก่อนพี่น้อง ล้างผักก่อนนะคะ อืม ดอกทองอุไรนั่นแหละพี่น้องจำได้แล้วที่จำไม่ได้ ทองอุไรจะเป็นออกดอก บ่ค่อยหลายช่วงนี้มันหน้าฝนแล้วมันจังใดบ่ มันหน้าฝนแท้ๆผัดเป็นได้ใดบ่ กำลังออกดอก ออกมาทันได้หลาย ผักสาวน้อยนะคะ ผักกาดเพิ่น อ่า ล้างเอาไปกินลายก็สิบ่เบิดเอาซ้ำนี่ละพี่น้อง นะคะ อืม กินหลายสิบ่เบิดเด้ อืมถั่วงอก ล้างเอาถั่วงอกสักหน่อยเนาะจ้ะนี่ค่ะกินกับน้ำจีนซาวน้ำปลาร้า นี่ ถั่วงอกถั่วงอก นี่นะคะ อ้าวนี่ดอกทองอุไรก็ล้างเอาสักหน่อยเนาะจ้า โหระพานี่โหระพาน้อยกินกับ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้านี่สุดยอดเลยนะทุกคน ยอดอ่อนๆนี่ทุกคนค่ะกำละสิบบาทกำใหญ่ๆไปเลยจ้ะ เนี่ยงามแท้พี่น้อง แบ่งเอาพี่น้องมันสิบ่เบิดเพราะว่าผักเขาหลายเนาะจ้ะเนาะ ผักเขาหลายอย่างแล้วนะคะ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้า นี่ ดอกทองอุไรก็ได้น้อยเดียวละข้างโรงเรียน ก็สิล้างเอาไปกินน้ำทุกคน นะคะ ล้างเอาไปกินน้ำเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งหอมนะคะแซ่บ ขมหน่อยๆ ขมหน่อยๆ แซ่บ นี่นะคะทุกคน เรียบร้อยแล้วผักนะคะที่เราเตรียมไว้กินกับขนมจีนนะคะ ทีนี้นะคะทุกคนก็จะเก็บผักใส่ถุง นะคะ ผักใส่ถุงกันเด้อพี่น้องให้แล้วไปเลยเนาะ นี่ มาทุกคน วันนี้ก็สิมาซอยหมักถั่วใส่ละหมักถั่วซอยเดือนโอ้ยลืมล้าง ลืมล้างอันนี้บัดนี้หมูเจ้า
Ja, moin.
นี่ โอ้มันละหน่วยใหญ่ ไปไปล้างหมักถั่วซอยเดือนยังไงเนาะ สิซอยหมักถั่ว
Wann?
ใส่น้ำ ล้างก่อน
Morgen. Ja, ich muss, muss ja auch die Mieter noch informieren, ne?
ล้างก่อนพี่น้องล้างก่อนล้าง ผักใส่ก่อนเล ย
Ich muss ja auch die Mieter noch informieren. Ja, ähm,
เอ้าหมักถั่วซอยเดือนอยู่ใส่ เนาะ
ich frage mal, wann, wann das am besten passt bei denen.
พี่บอก เอออยู่พี่พี่น้อง
Ne?
ในถุง
Ich sag ihm Bescheid. Okay,
นะ
alles klar. Danke.
จะไปใส่มันสิวิ่งไปใส่เนาะ ยังไง ใส่จักสามลูก ซอยใส่ขนมจีน
Ja, hast du vergessen. Ja?
ต้นหอมผักชี ซอยใส่น้ำ
In der einundachtzig meinst du?
นะคะต้นหอมผักชีซอยใส่น้ำล้างก่อนแป๊บนะ
Ja,
คะ
keine Ahnung, ich habe den Eigentümer, ich habe den Eigentümer weit. Ja, ja, ist klar, ist klar.
โอ้คลิปนี้กับขนาดเตรียมพักกับ
Äh, <clears throat> wie gesagt, ich habe das den, den Eigentümer äh, geschickt.
สี ไปแล้วเด้พี่น้อง สิบนาทีแล้วนะ
Keine Ahnung, äh, was er jetzt da äh, plant oder nicht plant oder keine Ahnung.
ก็สิแม่นรอบ หน้าบอก ยำ
Weil wir hatten jetzt dann auch noch einen, einen, einen äh, Wohnungsbrand in der R einundachtzig,
มาพี่น้องเข้า มาซอย
wo jetzt wieder ein neues Problem aufgetaucht ist. Also momentan geht es drunter und drüber.
ซอยใส่ กะละมังไว้ยำเลยนะคะ ซอยต้นหอมซอยหมักถั่วเลยนะ
Ja, er, er, erstmal
คนค่ะ
ähm,
ซอยน้ำกันไปเลยจ้า
ja, nicht als Priorität sehen, weil wenn, wenn er sich da nicht meldet, dann soll er sich selber kümmern. Ja.
ผู้ใหญ่ว่าโทรศัพท์ เสียง ดังจักหน่อยนะจ้า
Nee, nee, nee. Ist klar.
คลิปนี้ว่าสิยำกับยำบ่ทันดอกพี่น้องคลิปนี้ก็สิแม่นว่าเตรียมพัก ไว้ถ่ายยำนั่นแหละ ก็สิโดนโพดเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็สิเตรียมผักไว้ยำ
Ist klar, ja. Okay.
เรียบร้อยนะคะ
Dann, okay, okay, alles klar. Ciao.
นี่ ใส่ลงไปในกระ ใส่มะนาวนำนะคะทุกคน พริกก็สิซอยใส่เล็กหน่อย พริกเขาสิใส่พริกผงไปเลยเนาะจ้ะเนาะ พริกผงไปเลย นะคะ มะนาวจักหน่อยเนาะจ้ะ มะนาวปาดมะนาวจักหน่อย นี่มะนาวสองซี่ไผ่บ่มีกับบ่ใส่นะคะ ทุกคนบ่มีกับบ่ใส่คือว่าล่ะ ทีนี้นะคะ ขนมจีนนะคะ ทุกคนเขาจะไปซาวใส่น้ำไว้ก่อน ซาวใส่น้ำ เอาแบบพอดีนะเอาลายกับสิบกินบ่เบิดนั่นแหละ เอาซ้ำนี่แหละกินสองคนกับสาวน้อยเนาะจ้ะ มาซาวใส่น้ำไปเลย นะ บี้บี้ล้างจังหน่อยล้างซาวใส่น้ำ มาเรียบร้อยแล้วทุกคน นะคะขนมจีน เอาน้ำปลาร้า ล้างแบบว่า ใส่น้ำจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เพื่อสิได้เวลายำเพื่อสิเส้นบ่พันกัน มายี่จักหน่อยเนาะจ้ะ ยี่เส้นไว้ยำนะคะ โอ้เส้นข้าวปุ้นก็งามเลยพี่น้อง ยี่ออกจักหน่อยเวลายำก็เส้นงามเนาะจ้ะ อันนี้สาวเดือนจะใส่ข้าวคั่วนำเด้อพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วนำ หอม นะ บางคนคันไม่ใส่ข้าวคั่วเพิ่นก็สิว่าก้อยขนมจีนนั่นแหละ ก้อยขนมจีนนั่นแหละทุกคนนะ อ่ะคลิปนี้ก็ลาพี่และน้องไปก่อนนะ มาพบสาวเดือนคลิปต่อไปยำนะจ๊ะ